กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมไมค์กำใส่เช่นเคยวันนี้เราอยู่กับ หนึ่ง ชั่วโมงกับ POCO เอฟ เจ็ด Ultra ในการเล่นเกม ROV นะครับซึ่งเราก็อยากลองดูว่าในโหมดเฟรมอัจฉริยะของเขาในตัว Vision Boost ดี เจ็ด นะครับที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถแทรกเฟรมในเกม ROV ได้จริงไหมนะครับซึ่งเนื่องจากว่าในการอัปเดตครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยหลังจากงานเปิดตัวมาเนี่ยเมื่อตอนที่ผม test ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผม test ไว้ก่อนที่มันจะมีงานเปิดตัวมานะครับแต่ว่าพอหลังจากมันมีงานเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยมีตัวอัปเดตมาใหม่ผมก็เลยลองอัปเดตดูแล้วปรากฏว่ามันมีในบางครั้งนะครับที่เราเล่นแล้วรู้สึกว่ามันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าในการเล่นเกม ROV จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม frame rate อัจฉริยะให้เราได้จริงจังหรือไม่นะครับผมซึ่งหลักการง่ายๆในการที่คุณจะใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับเพียงแค่คุณสไลด์ข้างๆออกมานะครับกดไปที่การตั้งค่าประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ดูการปรับปรุงภาพนะครับจะมีคำว่า frame rate อัจฉริยะกับคำว่าความละเอียดสุดยอดอยู่ให้กดเปิดให้หมดเลยนะครับแล้วก็ preset ที่เป็นสไตล์ภาพเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะปรับยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่คุณกดเปิดแล้วเนี่ยคุณอย่าไปกดปิดกลางคันนะครับเพราะว่าในการแทรกเฟรมเนี่ยมันจะกลับไปเป็น สี่สิบ เฟรมทันทีนะครับซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าตัวละครของคุณไม่ลื่นหรือว่าไม่ smooth แล้วเนี่ยให้คุณไปลองเล่นแบบอื่นได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะกลายเป็น สี่สิบ ทันทีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่ครับขออนุญาตเริ่มจับเวลานะครับผมแล้วก็ดูแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบหก นะครับมาที่ตาแรกนะครับตาแรกถ้าคุณสังเกตดู frame rate นะครับมันจะลดลงไปเหลือ สี่สิบ กว่านะครับแต่ว่าภาพที่โชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ สี่สิบ นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับในขอบมุมจอด้านบนบนซ้ายเนี่ยมันจะขึ้น frame rate หน้าจอที่แท้จริงอยู่นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ พร้อมแล้วครับผมนี่ครับผมพร้อมร้านครับผม นี่ครับผมโดนแน่ๆโดนโดนแน่ๆโอ้โหไอ้เวรนี่ นี่ครับผมยังไงยังไงบัตเตอร์ไฟยังไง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 บัตเตอร์ไฟ หืม ยังไงบัตเตอร์ไฟ นี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม สไลด์ครับผม เออเออเอาดิเอาดิโอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วไอไอไอ มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับบัตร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 บัตเทิลไฟ มาแล้วครับมาแล้วครับผมนี่ครับนี่ครับปาดให้ โอ้โหไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้อ่ะ มาครับมาด้วยใจเด็ดเดียว มาด้วยใจเด็ดเดียวครับสองตัว
ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
มาครับผมไปแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับดูโอ นี่ครับ <laughs> ร้านเขาให้
ดีมาก
เอา มึง เจอกูหน่อยเจอกูหน่อยโอเคมันอันติอย่างนี้กูแตก อือหือ มันยังอันติได้อีกเหรอวะกูกะไม่ให้มันอันติเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ โอเคจบไปแล้วตาแรกนะครับผลปรากฏการถ้าเราดูที่คำว่า frame rate แบบ real time ในโหมดเกมเนี่ยมันจะ stable มากๆนะครับแต่ว่าในความรู้สึกคนเล่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าในการเพิ่มเฟรมอัจฉริยะเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ในบางกรณีอย่างเช่นตอนที่เรากำลังเข้า fight อยู่นะครับหรือว่าในตอนที่เรากำลังเล่นแบบปกติอยู่นะครับมันก็จะมีความแบบลื่นมีความ smooth อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลื่อน map ดูเร็วๆอะไรอย่างนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ดูลื่นดิ ถ้าเป็นอย่างการโชว์เนี่ยมันจะมีความลื่นของมันอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองเล่นต่อก่อน มาล็อกนี้ดีกว่า นี่ครับผมต่อยเข้าไปเรียบร้อย บนไม่เอาเลยเหรอ อือหือ นี่ครับผม นี่ครับผมขออีกทีเถอะขออีกทีนึงเถอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้วโว้ยอ่อนขนาดนี้ นี่แน่ นี่แน่ขออีกทีนึงเหอะ ฮึบนี่ครับผมนี่ครับผมโอ้โหโอ๊บครับผมรออะไร ฮึบนี่ครับผมหนึ่งหมัด ฮึบเอาอีกหมัดหนึ่งโอเคสวยครับ โอ้โห แม่ง อืมเอาไป ไม่ไหวแล้วนะมึงไม่ไม่กราบหรอฮะไม่กราบหรอ นี่ครับนี่ครับคอมโบคอมจอยกูหนีก่อนนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเนี่ย เอาไปก่อนหนึ่งที โอเคกูไปกูเอาเอาสุดเอาสุดไม่เอาทรงมึงดูดิมึงดูมึงดูดิ ถอยอีกอะ กูมาเพื่อนกูมา กูมาเพื่อนกูมากูมาเพื่อนหมัดเดียวจอด เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละยังไง นี่ครับผมอาร์ตีตายซะ นี่ครับผมเอาอีกทีหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่งเอาไปอีกหมัดหนึ่งแล้วก็นี่ครับผม เออวันพันช์ โอ้ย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  โอ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
นี่ครับยังก่อนยังก่อนให้สัตว์ อะไรล่ะ อะไรล่ะเออ อะไรล่ะอะไรล่ะ โอเค นี่ครับผมด้วงด้วงมาแล้วนะด้วงมาแล้วนะกูต่อยตายหมด ออกก่อน นี่ครับผม เออหมัดเดียวจอดสุภาพบุรุษหมัดเดียวจอด เอ้ยชนะได้ไงวะเนาะ นี่ครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมเอาดิ ทุบจอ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 เรียบร้อยครับผม ยังก่อน นี่ครับผม ยังนะ สอนก่อน นี่ครับจอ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  triple kill ครับผม นี่ครับผมตีขอตีอีกสองที ฮึบเรียบร้อยครับผม โอ้โห นี่ครับผมเอรันดอร์ ยังไงยังไงขอทีนึงขอทีนึง นี่ครับขอเลย โอ้โหโคตรสวยโคตรสวยไอ้บ้าอุ๊บ ฮึบนี่กลับมาได้ ยังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่ม <laughs> ตามมาทำไม โอ้โห ได้อีกตาหนึ่งว่ะ นี่ครับผมจี้เขาให้ มันจะตายแล้วนั่นน่ะ นี่ครับผมลำสวยๆลำสวยจริงรอบนี้ โอ้โหโอเคเลยกูไล่ได้เลยนะเนี่ย ไอ้โอ้โหเกม นี่ครับสไลด์ไปละ ได้นั่นน่ะ ได้นั่นน่ะโอเค ยังไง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  ยังก่อน กูว่ามันต้องมามันต้องมามันต้องมานี่เนี่ยนี่แน่ นี่ครับผม เอาเวรกรรม นี่ครับผมไปไปไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อันนี้คือกะจบเลยเหรอหรือยังไง นี่ครับผมรำแบบโนอีโก้รำแบบโนอีโก้รอบนี้กูสวย รอบนี้กูสวยจัด โอเคลาก่อนพี่น้องพร้อมไผ่ทุกคนทุกคนนะครับโอเคแบตเตอรี่นะครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่เอาเป็นว่าเราปัดเป็นหนึ่งชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับก็ครบประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นว่าจากที่ผมลองเล่นมาครบหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเป็นการดีนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจากหกสิบหกนะครับลดลงมาเหลือสี่สิบก็ลดไปประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการอัดหน้าจอตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยอ้างอิงสำหรับการที่คุณเอาไป stream ได้นะครับว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่มันลดไปประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเรื่องของความลื่นนะครับขออนุญาตให้ดูเลยนะครับคือถ้าเป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมแบบอัจฉริยะหรือว่าแทรกเฟรมจริงๆเนี่ยผมว่าโดยรวมในตอนนี้เนี่ยถือว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่าในตอนแรกเลยที่เราเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีความแบบสี่สิบแล้วภาพที่เดินหรือว่าภาพที่ได้มันจะสี่สิบจริงๆนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบที่สามารถแทรก frame rate อัจฉริยะได้แบบดีจริงๆนะครับเพราะว่าในบาง movement เนี่ยลื่นมากนะครับแต่ว่ามันก็มีบ้างในบางครั้งที่เรารู้สึกได้เลยว่า frame rate เนี่ยมันจะลดลงไปเหลือประมาณสี่สิบจริงๆนะครับซึ่งก็จะให้อรรถรสที่แบบทั้งดีทั้งแบบไม่ดีนะครับแต่ว่านี่มั่นใจได้เลยว่าในตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยมันสี่สิบแล้วมันเล่นแบบสี่สิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมัน frame rate มันลดลงมาเหลือสี่สิบแล้วพอมันใช้เฟรมที่แบบ gen อัจฉริยะขึ้นไปเนี่ยมันทำให้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าเล่นได้เปิด frame rate แทรกอัจฉริยะได้คือมันไม่ได้อยู่ใน list ที่มันควรจะเปิดได้เข้าใจไหมแต่ว่ามันพอมันเปิดได้ปุ๊บเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ตรงที่แบบมันลื่นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบจริงๆนะครับแล้วก็ไปเปิดโหมดเกม เอช ดี อาร์ ให้ภาพมันสวยสุดไปเลยอันนี้ทำได้ดีมากนะครับส่วนตัวขอชมเลยเอาเป็นว่าวันนี้ผมแบงค์เกมจ๋าทำให้ทุกคนได้ดูกันประมาณนี้ส่วนแบตเตอรี่ผมอย่างที่ผมบอกลดไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับวันนี้ผมว่าประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปอย่างนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือว่าตกลงตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอโทษและสวัสดีครับ